สวัสดีครับพบกับช่อง Bigkukkuk อีกเช่นเคยครับผมในเกม Line Ranger ของเรานั่นเอง วันนี้เราก็จะมาไต่หอคอยและขีดจำกัดกันนะครับ ผมก็มาถึงด่านที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันแล้วนะครับ เห็นพี่นิจิบอกว่ามันตุงนักตุงหนาแต่ผมก็จะมาลองกันนะครับ ว่ามันจะตุงขนาดไหนนะ เขาบอกใช้ Ranger ประเภทไหวพริบนะครับ เราก็จะลองแบบ จัดไหวพริบ ไปเจอเขากันก่อนนะ อืม ไหวพริบอย่างนั้นหรือ ไตกะ อึบ ไอ้นี่แล้วก็ อืมเลียดูด ก็อันนี้ ห้อยน้องเล็มไปหน่อยแล้วกันนะ <laughs> แล้วเราก็จะ ผมไม่รู้นะครับว่าบอสด่านนี้มันเป็นตัวอะไรนะยังไม่เคยเห็นหน้ามันเลยแต่เราจะได้รู้กันตรงนี้เลยแหละ ชึบชึบชึบแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เฮ้ย มันขี่อะไรมา มาลองดูว่า มันจะตุงขนาดไหนนะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวผมไปดูโพสต์ฟินิจิแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาเขาเขาเล่นกี่รอบนะห้าสิบรอบ <laughs> เขาบอกเขาเล่นนานมากกว่าจะผ่านนะ แล้วผมลองถอดเล็มนะ ว่ามันจะแบบเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างนั้น ไอบอลเมื่อกี้น่าจะเป็นธาตุไฟนะทุกคน ไหวพริบหรือ ผมมีไหวพริบไหมเนี่ย เอลลี่ เป็นเลยเอลลี่ <laughs> เฮ้ยแต่แบบมันมันตายง่ายเกินผมตกใจเลยนะแบบ ผมผมนึกว่ามันจะตุงกว่านี้นะ แบบนึกว่ามันจะตุงพอเอามาทำคอนเทนต์ได้นะครับแบบ ไอ้นี่มัน มันแบบบางเกินอะ ไม่รู้ทำไมมันบางขนาดนี้นะ แบบบางเฉียบแบบกระชับเลยนะครับ หรือเมื่อกี้ชนะเพราะเล่มไหมโอ้โห ทุกคนเห็นมันพ่นไฟมาทีหนึ่งไหม แบบที่ผมตายเรียบเลยนะ โอ้โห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  เออเรามาลองแบบวิธีแบบที่ไม่มีเล็มดูนะครับเล็มมันเกินเบอร์ไปนะ เราก็จะเล่นทีมแบบ อ่าทุกคนแบบปกติเลยนะแบบอืมก็จะก็จะมีแท้งใช่ไหม เราก็จะหาแท้งมานะ ชิบชิบบอสมันเป็นธาตุไฟอะต้องใช้ธาตุน้ำตบนะ อืมธาตุไฟ รีไวส์ นี่ชินโนสุเกะ แล้วก็แท้งเราจะเป็นอนุปิสนะครับ ก็หาป่วนอีกตัวหนึ่ง เอาวันนี้ก็ได้ โอเค อืม ประมาณนี้นะรีวายเปลี่ยนดีกว่า รีวายมันไม่ตรงนะครับ แล้วก็จะเอาเถาเลนมานะ เอามาดูว่าเซตนี้จะผ่านได้ไหมนะครับ ขอเรียกเพื่อนหน่อยละกันนะ แต่บอสหน้านี้ตุงจริงนะ ถ้าแบบไม่ใช่น้องเลมอะ จริงๆ ตุงแบบตุงมากๆ ตุงแบบกางเกงขาดเลยนะ นี่นี่นี่ โหข้างล่างเราวิ่งไปหมดแล้ว ชึบชึบ บอสก็โดนสตันไปนะ โดนต่อเลนผมสตันไป คือชินจุงผมยิงเข้าไหมเนี่ย บอสบอสไปบอสไปด้านบนนะ เราก็เรียกตัวไปด้านบนกันเลย ชึบชึบ อืม ถ้าเล่นตัวป่วนก็ชนะได้อยู่นะ บอสตัวนี้มันเหมือนมันโดนสถานะง่ายนะครับ ก็ ขุดแบบพวกดาวินชี ตัวตลกอะไรอย่างนั้นมาใช้ได้นะ แบบมาเสกมาก๊อปอะไรอย่างนั้นนะ ผมว่าผ่านไหวอยู่ ไอ้มันมีด่านตึงกว่านี้ไอ้หนึ่งร้อยสิบมั้ง อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม อืมหนึ่งร้อยสิบน่าจะตุงกว่านี้ นี่นะโดนชินจังผมขี้ไปนะ ก็แบบโอ้โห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  ตรงกลาง ตรงกลางคุณทำอะไรเอ่ยผมเห็นนะ คือตัวผมเรียกไวนะ ก็เลยแบบ เรียกมากันทันนะ ไม่งั้นแตกไปแล้วนะ อืม เล่นปกติก็ชนะได้นะ แบบเอาน้ำมาเยอะๆ เพราะว่าบอสด่านนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ก็เคาน์เตอร์นะ ก็สามารถชนะได้ อ่า แต่แบบไม่ต้องเก็บไอ้รางวัลไหวพริบหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่เงินนะ สิ่งที่เราควรเก็บก็คืออันนี้ กบฟ้า ชนะด้วยเรนเจอร์สายพลังนะ แต่แบบสายพลังผมมัน มัน มันก่ำมากเลยอะ เอเหลง อ่า เราไม่มีแร่เรียกเขานะครับ สายพลัง อืม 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 ขีริว ชึบชึบ เดี๋ยวบ้านสิบสามผมรีวิวอีกรอบนะ ไอฮีฮี อืม สายพลังอย่างนั้น ใช้แค่นี้พอไหม โอลิเวอร์ อืม จีอาบัง ผมใช้ไอ้นี่ดีกว่า เอ้ย มาดูว่าจะผ่านไหมนะทุกคน อยากผ่านเหมือนกัน อยากได้กบฟ้า แข่งกบฟ้ามาก อยากปั้นน้องเลมแนว จึบชึบ เราก็จะปล่อยไปเลยนะทุกเลน แต่ว่าแร่เราจะแบบติดขัดนิดนึงนะ ชึบชึบ ข้างล่างมันจะไหวเนี่ย ข้างบนตัวหมดแนว ชึบชึบพี่โยผมก็สับไปแล้วนะ ก็สับเขาไม่เข้าเลยนะ แต่พ่อดำเนี่ยเตะเตะแม่นมาก เพราะใส่โดนแน่น้องนะ โหตรงกลางมีเยอะเลย ชึบชึบได้สามตัว ตรงนี้ สี่ห้าเป็นแปด อืม <coughs> โหข้างบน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 โอ้ไม่นะ โอเคนะครับ ไม่ต้องเอาหรอกนะกบฟ้านะครับ มันหาง่ายนะครับ ไอกิจกรรมเก้าปีก็แจกสองตัวแล้วนะสองตัวสี่ตัวเลยนะ เหมือนเหมือนผมเห็นว่ามันแจกสี่ตัวนะ ก็ไม่ต้องเอาหรอกนะครับ ถ้ามันยากไปนะ อืม ก็ละ <laughs> เราไม่ต้องพยายามนะครับ ถ้า อะไรที่มันได้มายากๆนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ นี่มาเอาตรงนี้ง่ายกว่าเนี่ย แจกตั้งสี่ตัวนะ ไอสองอันเนี้ย ชึบชึบ เอ้ยผมว่าผมน่าจะได้สุ่มอีกได้สักทีหนึ่งนะ อ๋อหกใบยังไม่ได้นะ โอเค สี่สิบสิบอืม ผมจัดทีมเป็นทีมเดิมก่อนนะ ชึบชึบนี่ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมโททีผมเยอะเลยนะ ผมไปเล่นเซเตตพิเศษที่มันปรับใหม่มานะ มันก็เลยแบบได้มาเยอะนะ โททีน้อง เรามาดูว่าเรา พี วี พี กันได้ยังนะครับ ตอนนี้สิบโมงแล้วใช่ไหมอ๋อ ถึงว่ามีตู้กาชาใหม่มานะ เราจะเล่น พี วี พี ปิดท้ายกันสักหนึ่งเกมนะครับ คุณบีผมสู้ไม่ไหวแน่เลย อืม อันนี้ก็ไม่ไหว อืม อันนี้ไหวอยู่ <laughs> อ่า ผมเล่นมือเดียว ผมอาจจะแบบเรียกช้าหน่อยนะ ปกติเล่นสองมือมันก็จะจิ้มไวๆหน่อยนะ ชึบชึบ อันนี้บอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็ตึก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  อ่า ชึบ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  โอ้จิ้มไม่โดน ชึบแล้วก็ชึบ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  อ่า ผมใช้สมาธิเรียกตัวอยู่นะ ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับ ชึบชึบ อ่า ฝั่งนู้นใช้น้องแรมนะ ไอหัวแดงๆ ก็น้องแรมก็โหดอยู่นะ มี กระเด็นปะ น่าจะกระเด็นไหวพริบนะ ชึบชึบ โห ฝั่งนู้นเรียกตัวมาเยอะเลย ทำไมทุกคนสังเกตไหมทำไมแบบไอ้แร่พันธุ์น่ะ มันชอบไปเด้งที่เลมเนาะ เนี่ยเนี่ย <laughs> เด้งเลมเลมอีกละ แบบเหมือนตัวเกมตั้งใจนะ ตั้งใจแบบไอ้นี่มันโกงใช่ไหมไม่ต้องปล่อยเลยละกันนะ อะไรอย่างนั้น ชึบชึบ โห มันโดนเขาสวนมานะ ไม่รู้จะไหวไหมครับ เราก็พัดเลยแล้วกันนะ เหมือนเขาจะสร้างกลุ่มได้ ผมก็อยากตีพวกนี้แหละ แล้วก็บอดก็จะพัดมานะ ชึบชึบ ไว้นะ เรากำลังจะแพ้อย่างราบคาบ โหเขาใช้ เขาใช้แบบเพิ่มแร่หลายตัวเลยนะ ผมก็สู้ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์เขากันดีกว่านะ ชึบชึบไหนดูสี อืม เกียร์เขาตุงนะ ตุงแบบตุงมากๆ ตุงแบบกางเกงขาดเลย ผมจะอยู่ทุกคนนานๆ ผมก็จะซื้ออีกนะนะ ชึบๆ แล้วไปลุย พี วี พี กันต่อเลยแล้วกันนะ อ่า ไหว มั้ง ไม่ก็ไม่ไหว แต่เมื่อกี้คนไทยนะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ชึบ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 ฝั่งนู้นก็ตัวเขาตึงมากเลยนะ มีแบบ อ่า บาล็อก เอมิเลีย คนที่สล็อตนะ ก็คือแบบ meta มากช่วงนี้ คือน้องเขา stun ดีแปลกๆนะ ก็คือแบบ จี เอ็ม แอบ buff มาให้เป็น meta ธาตุมืดนะครับ ชึบชึบผมว่าถ้าแสงคอม meta มาปีจะปีหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่พวกหนอนแสงเจสสิก้าอะไรพวกนั้นน่ะ ก่อนจะโดน nerf ไปนะ เขา nerf มาเพื่อให้ธาตุมืดได้เกิดบ้างนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีแห่งธาตุมืดนะ ดูจาก อ่า ที่โคนี่เบบี้โซดาเขาออกมานะครับ แล้วเขาทำมาโหดมาก แต่ผมซื้อไม่ทันนะ เสียใจมาก โอ้ยรอบนี้แบบราคาถูกด้วย สองพันเก้าร้อย เอง รอบก่อนตั้ง สามพันห้าร้อย นะครับ ชึบชึบตอนนี้เหมือนเราจะชนะได้ใสๆเลยนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตัวผมเองนะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นนะ เออ คนนี้ชื่อฟา ฟามี <laughs> เหมือนจะเป็นมาจากเรื่องนัตสึนะ น้องคนนี้ อืม เกียร์เขาตุงอยู่นะ แต่ว่าตุงน้อยกว่าคนเมื่อกี้นะ อืม เหลือรอบสุดท้ายนะครับ ก็เราก็จะมา เออรีหาคนที่เราสู้ได้กันดีกว่านะ คนนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ก็กดไปแล้วกัน แต่เขามีอนูบิสกับนาฬิกาปู่นะ น่ากลัวมาก แต่ว่าถ้าเขามีมายากลอีกตัวหนึ่งกับเจสสิก้าอะไรเงี้ย มันก็จะน่ากลัวกว่านี้นะ อันนี้ก็น่ากลัวแต่ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ชึบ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 เมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นมายากลไหม ถ้าแบบไม่เห็นไปย้อนดูคลิปได้นะ ไม่ใช่มายากลดิ ไอบาวล็อกนะครับ มันมันบึ้มใส่หัวเรานะครับ แล้วมันก็ตายเองนะครับ โดนรูเดียสผมเล่น โดนรูเดียสผมเคาน์เตอร์นะครับ คือแบบบาวล็อกร้องไห้แล้วนะ ก็คือแบบ damage แรง แรงจริง แต่โดน damage ตัวเองไปด้วย อ่า ถ้าทุกคนไม่ทราบความสามารถของรูเดียสก็สามารถไปย้อนดูคลิปที่ผมเอามา วี เอส โพไซดอนได้นะครับ โพไซดอนเป็น damage น้ำที่โหดมาก แต่เจอรูเดียสเคาน์เตอร์ได้ไปนะครับ ชึบชึบเอ้ย ไม่ใช่นี่นะ อันนั้นผมเอาคิริวไปเจอกับโพไซดอนนี่นะ แต่เหมือนเหมือนกันแหละ มันจะภาพเดียวกันนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ tie-in คลิปแบบเนียนๆ ชึบชึบอ่า ทีมผมตัว damage เยอะนะ เพราะว่าตอนแรกผมใช้แต่แทงแล้วมันแบบแพ้แพ้แบบรัวๆเลย ผมก็เลยเอา damage แม่งมาทั้งตี้เลยนะ ก็คือแบบ <laughs> โคตรแรง ชึบชึบ อารูบิสกับอาชื่ออะไรนะเอเลนผมน่าจะยืนไหวนะเออแล้วก็มีพ่อแอดัมด้วยนะครับชึบชึบ เขาชนะไปอย่างใสๆนะครับ no item ด้วยนะ เหมือนบอทเขาจะไม่กดอะไรมาเลยนะแบบบอทบอทยอมแพ้แบบ zero ราบเลยนะ ก็คือแบบ สบายๆนะ มาดูเกียร์เขาหน่อยดีกว่า เกียร์เขาก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ แต่ว่าแบบอาจจะขาดช่องกลางไปหน่อยนะก็เลยแบบแพ้ไปนะครับชึบชึบ อืม ทำอะไรนะอ๋อลืมละ นี่เราจะไปตีกับคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าทีมเขาโหดมาก เขาเป็นหัวกิวผมเองนะครับ อยู่ใส่นอ ผมก็อยากตบเขามานานแล้วนะ อยากตบคนนี้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> แต่น่าตบไม่ไหวนะครับหรือไหวนะ ให้แบบทีมข้างล่างอย่างนั้นนะ อืม เอ้ยไปลองวัดดูดีกว่าอยากอยากเจออยากเจออยากเจอคุณน้องนะครับ อยู่ไหนนะเมื่อกี้มันแปดสิบ แปดสิบนี่แปดสิบสี่อ้าวแล้วทำไมผมไม่กดสู้ว่าอ๋อ นี่นะครับเราก็จะไปวัดกับน้องเขากันเลยนะครับไอ้ฮีฮีฮี เราหมั่นไส้นะครับน้องเขาแบบ อ่ามีไอไว้สุดโหดนะโอ้โหผมกดไม่ติดผมแพ้แล้ว ชึบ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 ผมเรียกตัวช้ากว่าเขานะเพราะเมื่อกี้ผมเล่นมือเดียวนะชึบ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  โอ้โหทีมน้องเขาเล่นดีเกิน ทีมน้องเล่นดีเกินทีมน้องเล่นดีเกินปืนบุย โอ้โหเราตายรัวๆเลยนะเราก็จะ พัดนะ ชึบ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 แล้วเราก็จะตุ้มไป โอ้โหเขามาตาเราก็แช่ไปเลยละกันนะ เขาก็แช่สวนมานะ ชึบชึบ โอ้โห ไปนะ โอ้อันนี้มันเป็น ท้ายสัปดาห์นะครับบอทก็จะโหดเป็นพิเศษนะในต้นสัปดาห์ผมมาตีใหม่ไอ้ฮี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  น้องเขาก็ตุงอยู่นะเนี่ยเพราะไอ้ไว้เลยแพ้เพราะไอ้ไว้เด็กวัดนะทุกคนไปหาสุ่มได้นะตอนนี้ก็มีอยู่ในอ่าแพ็คอยู่ในแพ็คอะไรนะ อยู่ในแพ็คตัวละครนะก็สามารถไปสุ่มได้มันก็จะมีไอ้ไว้กับอ่า นี่นี่นี่กับมูนฮอกกี้นะครับก็สามารถไปซื้อได้เลยละกันนะอันนี้เดี๋ยวผมมาเปิดวันนู้นเลยละกันนะอันนี้น่าจะแรงยังรับไม่ได้นะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ ไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวก็ ก็จากไปที่นี้เลยนะครับสวัสดีครับชึบชึบ ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลย